สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจร็อกคราวคันเยิงครับผมนะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศการตั้งจอหนังนะครับ ของทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับ D559 ครับผมนะครับ แดดจะร้อนแค่ไหนเราก็ไม่หวั่นว่าซั่นนะครับ กระเดาขนาดไหนเองก็สู้ เธอจังหน้าเนาะ นี่บาทนี่ โอ้ ตะเกีย 100 บาทข้างลือ อากาศเย็นดีบ่ครับ <laughs> แบบนี้เปรียดบาดเลย เหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับ นี่ โอ้ นะครับ นี่บรรยากาศครับ หน่วย D559 นะครับ วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะครับ น่าจะเหยียบหัวกันครับผม น่าจะเหยียบกันเกือบตายครับ ยูทูบเบอร์มุจรันคลังบัตร อันนี้ก็หนังกลางแปลงอีสานใต้ สวัสดีครับผมนะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วหนังกลางแปลงอีสานใต้ครับผมนะครับ
ช่องใหม่ด้วยครับ
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ หนังกลางแปลงอีสานใต้นะครับ YouTube มีทั้ง YouTube และเพจ เพจมียังครับ
เพจ เดี๋ยวให้ท่านช่อง
ลิทฮี
ผมไม่กล้าพูด
ครับผมนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผมนะครับ
เป็นช่องที่มีคุณภาพผม
ครับนะครับ ร็อกคราวคันเยิงครับผมนะครับ ช่องหลักครับผมนะครับ ครับผมนะครับ แล้วก็ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันนี้เดินทางมาไกลครับ จากปอยเปต เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จากจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
สวัสดีครับ นภัส Channel ครับผมนะครับ ช่องนี้ดังมากครับผมนี่นะครับ
ช่องด้วยนะครับ
ครับผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผม อยาก เอ้ย ยูทูบเบอร์ <laughs> อยากได้เบอร์ติดต่อได้ครับนะครับ นี่ครับ ลุยไปทุกที่นะครับ งานใกล้ไกลเราไปได้หมดครับผมนะครับ นี่ครับกับบรรยากาศนะครับ การตั้งจอนะครับ ของผมมันจะเป็นสายฮาๆ ครับผมนะครับ นี่ครับ ดูข้างหลังครับนี่ หนังเริ่มทีมงานนี่ตลิดไอ้มันลิงเลยหนู อ๋อ นุรนาวก็ห้ามอีเนาะ โอ้ ตนุเองเตอ ตนุทำไรตนุ เธอเอ้ย รวดตลิดมาย่างเลย นี่ เป็น ว้า ยอมเจียว สู้งานทุกรูปแบบครับผมนะครับ คนนี้ครับผม โดยเฉพาะนี่ลิด ลิดกระจาย ว่าโอ้ยลิด มาโอ้ยลิดเลื่อนหน้าบัดนี่ นี่ ครับ นี่ครับ ดีเจนุครับผมนะครับ ประจำหน่วย D559 ครับผมนะครับ มีบรรยากาศนะครับ วันนี้สองจอครับผมนะครับ นอกจากนันทวันภาพยนตร์แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของอังเปาแอนป้ายครับ โอ้ ตั้งจอแข่งกันเลย อันนี้บัง อันนี้บังโมไปข้างหน้าบัด <laughs> นี่บังครับผม บังก็มาครับผม แล้วกระเดาคลัง <laughs> โอ้ นะครับ ทีมงานมาเยอะครับวันนี้นะครับ กำลังติดตั้งกับอากาศกำลังเย็นสบายครับ กระเดาจะนับประมาณ 85 องศา <laughs> เนี่ย โอ้ นะครับ วัดสนวนในครับผมนะครับ แก้บนนะครับ ถ้าแก้ล่างไม่ได้ครับผม <laughs> เด็กหน่วยนางบอกโอ้แสดงว่าเลยนะครับ เนี่ยก็ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อังเปาแอนป้ายครับผมนะครับ อีกหน่วยหนึ่งครับผมนะครับที่มีคุณภาพนะครับมาช่วยกัน นะครับอันนั้นก็สองยูทูบเบอร์ครับผมเขากำลังคุยกันครับ คือเขาแบ่งน้ำมะพร้าวกันกินนะครับ เนี่ย ได้ข่าวว่าเจ้านี้มา20 คืนครับผมนะครับใช่ไหมครับ อังเปาแอนป้ายมากี่วันครับวันนี้ ฮะ ฮะ มูวี่
มาสอง
เปามูวี่ อ๋อไม่ใช่อังเปาแอนป้ายบอก ไม่เปามูวี่โอ้เอ๊ะแป๊บกี่คอเตอร์ เมียนปีใช่ไหม อ๋อ ว่าตอนนั่งเมียนเต มูวี่หนัง <laughs> วันนี้ใช้จอกี่เมตรครับวันนี้ ฮะ10 เมตรครับผมนะครับ ได้ข่าวว่าเครื่องเสียงเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับ กี่วันวันนี้ฉายกี่วันครับ
พี่ยุบบัตร
2 คืน
ครับ
ครับผมนะครับโอ้นะครับ สุดยอดนะครับโอ้ อากาศช่วงนี้ปุงตะเจียสรูลบัด <laughs> ปุงตะเจียสรูลครับผมนะครับกำลังสบายนะครับ แต่วันนี้ท่านผู้จัดการครับผมนะครับโอ้นั่งคุมเองเลยบ่ครับ
ครับผม้
โอ นะครับ2 คืนเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมนะครับฝากทีมงานหน่อยนะครับ อยาก
ทีมงานอังเปามูฟวี่ห้วยราชอยู่นี่ครับอยู่
อังเปามูวี่นะครับห้วยราชเนาะนะครับสนใจมีงานมีการนะครับก็ติดต่อเบอร์อะไรนะครับ ครับผม
086-459-4916
ครับผมนะครับนี่
หรือว่าไปที่ร้านอังเปาหน้าที่ว่าการอำเภอห้วยราชครับ
ครับผมนะก็ไปกันได้เนาะนะครับกับอังเปามูวี่ครับผมนะครับ
ครับ ครับผมหน่วยเล็กหน่วยเล็กหน่วยเล็ก
อ๋ออันนี้เป็นหน่วยเล็ก
หน่วยเล็กครับ
มีหน่วยใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ก็หน่วยใหญ่เร็วๆนี้
โอ้เร็วๆนี้นะครับ
เดี๋ยวรอดู
ครับผมนะครับ
โฉมใหม่อีก
ดูชมใหม่นะครับ
ครับอีกน่าจะไม่เกินอีก ปลายเดือนเดือนหน้าแหละเดือน
เดือนหน้าเนาะนะครับ
หน้าลงที่นี่เลยครับ
เดี๋ยวเรา ครับผมเรารอชมผลงานหน่วยใหญ่นะครับที่นี่นะครับ
ครับครับครับ
งานเยอะไหมครับช่วงนี้
งาน ที่รอคิวตอนนี้16 คืน
16 คืนอู้
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
โอ้ฉายที่นี่เลยบอก16 คืนเลยยะ
ครับ
คือฉายติดกันเลยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ที่คุยกับพระอาจารย์ว่าจะให้ ลงเป็นช่วงๆ
อ๋อลงเป็นช่วงๆก็คือจะไม่จะ
เพราะว่ามันมีหน่วยอื่นด้วย
อ๋อครับผมนะครับมันจะได้ไม่ชนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่
ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณอังเปา อังเปามูวี่ด้วยครับผมนะครับ
หรือว่าอังเปาเอ็นป้าย
อังเปาแอดป้ายนะครับเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่ครับผมนะครับนี่ครับขอบคุณมากครับนะครับนะครับก็อีกหนึ่งผลงานนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับมีงานมีการก็
อ๋อ ครับครับผม
เรียกใช้ได้ครับผมนะครับทีมงานก็ธรรมดา มือระบบสเลงเจ้าแม่เอ้ยนับใหญ่มากครับสำหรับเจ้านี้นะครับ ได้ข่าวว่าเสียงโอ้โหสุดจัดนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ประชัน2จอครับ กับอังเปาแอนป้ายอังเปามูวี่ครับผมนะครับ เด็กหน่วยไม่ร้อนครับต้องถอดเสื้อเลยครับกระเดามันกระเด้าหนันเต็กเลย อย่างเงี้ย เนี่ยความสนุกสนานนะครับ ในช่วงของการตั้งจอหนังครับผมนะครับ สบายๆ นะครับ สไตล์ของเรานะครับ นู่นครับ ทางนู้นก็จะเป็นรถหน่วยหนังครับผมนะครับ เอานะครับ มันแน่นอนครับ 2 คืนครับผมนะครับ นันทวัน 1 คืนครับนะครับ นี่ โอ้ สองจอปะทะกันนะครับ อ้าว แล้วตรงนี้เขาเป็นใครกัน ใคร ตรงนี้มีใครบ้าง โอ้ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ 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 โอ้ ลือแต่กองนี่ลือจะนับนะ ต้องสไลด์ต้องโปร <laughs> อันนี้ช่องอะไรครับ